โดยตัวของผมเองแล้วก็คุณอดุลชนะบัณฑิตแล้วก็น้องสายพิณ ณ พัทลุงรวมทั้ง รองเชษฐ์ ก็ได้ฝากคำร้องผม ผมก็พอจะสรุปได้ว่ามีอยู่สี่เหตุการณ์คือหนึ่งของผม เป็นการจ้างให้คนมาลง สมัครการเลือกตั้งเพื่อให้เลือกคนของตนเองเข้าไป ในแต่ละรอบ นะครับ การกระทำเช่นนี้เป็นความผิดตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการได้มาซึ่งสว2561มาตรา 77 ครับ นี้ น้องอดุลชนะบัณฑิตร้องในกรณีที่ว่า มีผู้สมัคร ไม่เลือก ตนเองแต่เลือกผู้สมัครอื่น นี่กฎหมายใช้คำว่าเลือกตนเองก็ได้หมายความว่าไม่เลือกก็ได้ ไม่ผิดกฎหมายครับไม่ผิดกฎหมาย แต่มันจะผิดปกติวิสัยของวิญญูชนทั่วไปที่มาลงสวเพื่อต้องการเป็นสวแล้วไม่เลือกตนเองเนี่ยอำเภอเมืองสตูลเนี่ย ในช่วงบ่ายในรอบไฟ ปรากฏว่าปล่อยปละละเลยไม่ดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยความเรียบร้อย มีผู้สมัครก็ต่างคนต่างมานั่งปรึกษาหรือว่าจะเลือกเบอร์นั้นเบอร์โน้นเบอร์นี้แล้วก็บางคนก็ออกมาจากหน่วยเลือกตั้งไปนั่งทานกาแฟ ไปนั่ง มาสนทนาแลกเปลี่ยนกันว่าจะเลือกเบอร์ไหนนะครับอันนี้มันไม่ชอบด้วยระเบียบของ กกต.นะครับ ส่วนของน้องสายพิณนี้เป็น เคสที่ 4ซึ่งอยู่ในทุ่งว่าของน้องสายพิณนี้จะมีคลิปที่ว่า มีการซื้อเสียง อย่างน้อย2คลิปแล้วก็มีการโพสต์ข้อความลงในแชทไลน์น้องสายพิณก็ได้พิมพ์ออกมาเพื่อเป็นพยานหลักฐานในคำร้องนี้แล้ว